สวัสดีครับ จาก Kuruma นะครับ วันนี้นะครับจะขอนำเสนอนะครับตัวนี้ Mazda 3 นะครับ 10.25 นิ้วนะครับ สเปคเป็น 2 CPU 8 Core นะฮะ RAM 464 Android 10 นะครับ ตัวนี้นะฮะใส่ซิมการ์ด 4G ได้ DSP นะครับ Wi-Fi 5G ได้นะครับ ครบถ้วนเลยนะฮะ YouTube Google Map สั่งงานเสียงสมบูรณ์นะครับ ตัวนี้สเปคแรงสุดนะครับ 10.25 นิ้ว บริษัทฮาเมจำกัด ตอบสนองไวสุดนะครับ AnTuTu Score 200,000 นะฮะ
ฟันดัมมี่ เกมช่วยดัมมี่ระบบสามารถ
สุดยอดเลยนะครับ Mazda ตัวนี้สำหรับแทนรุ่นไม่มีจอนะครับผม DSP built-in นะครับ Equalizer ละเอียดนะฮะ ตัวนี้ เป็น Dual CPU แล้วนะครับ 8 Core นะฮะ ลงแอปพลิเคชันผ่าน Play Store ได้นะครับ Google Map เมกะบางนา แบ่ง 2 หน้าจอได้ครบนะครับ คุ้มค่านะฮะตัวนี้ 10.25 นิ้วนะครับ ตรงรุ่นนะฮะ แทนรุ่นไม่มีจอเป็น CD หมุนๆนะครับ โอเคนะครับ ตัวนี้ราคาดีสเปคแรงนะฮะ แรม 464 ใส่ซิม Wi-Fi 5G ทำโหมดสบายตาได้นะฮะ ตัดแสงสีฟ้านะครับกลางคืนไม่แสบตานะครับบลูทูธได้นะครับ เป็นบลูทูธเวอร์ชัน5 นะฮะ ลงแอปพลิเคชันเพิ่มได้นะครับ มี CarPlay Android Auto นะฮะ แบบต่อสายนะครับ รุ่นนี้เสียบสายขึ้นนะฮะ Mazda 3 นะครับ ปี 14 นะฮะ ก่อนปี 20 นะครับ ตัวนี้ 10.25 นิ้วนะครับ 1280 คูณ 480 นะครับ resolution จอนะครับ จากร้าน Kuruma นะครับ kurumamotors.com ครับ thaicarandroid.com นะครับ 0898999489 ครับ ขอบคุณครับ